หลายคนไม่เคยรู้ ดาราดังคนนี้เคยคบผู้หญิงทีเดียวกัน2คน หักอกนางเอก อีกหนึ่งพิธีกรชื่อดังมากฝีมืออย่างอั๋นภูวนาทที่ล่าสุดได้ร่วมสนุก พูดคุยเล่าเรื่องราวต่างๆ ผ่านรายการโดนเซเทมาที่แพทดำเนินรายการโดยแพทณปภาที่มีบางช่วงบางตอนเผยถึงเรื่องในอดีต เคยคบผู้หญิงพร้อมกัน2คน รักทั้งคู่หนึ่งในอดีตแฟนเป็นนางเอกด้วย แพทณปภาถามว่า ก่อนมีภรรยาลูกสองเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน อั๋นภูวนาทตอบว่า พี่มีช่วงที่ไม่มีแฟนนานมาก เพราะไปทำผิดกับคนคนหนึ่งไว้ แล้วแบบรอความรักครั้งนั้นเป็น10ปี คือจริงๆเป็นช่วงม.ปลาย มีแฟนคนหนึ่งที่เตรียมอุดม เป็นดาราด้วยนะ แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้ว ตอนนั้นเรายังไม่เป็นดารา เขาเป็นนางเอกคนหนึ่ง แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นดารา ก็คบกันต่อเนื่อง จนเข้ามหาวิทยาลัย เขาดีไปหมดเลย แต่เพราะความเปรี้ยวของเรา เราไปเจออีกคน เราก็ชอบแล้วดีมากเลย ดีมากทั้งคู่ perfect ทั้งคู่ แล้วด้วยความแรดมันเลือกไม่ได้ ก็นึกในใจว่ามันต้องเลือกนี่หว่า คนนี้อยู่จุฬาด้วยกัน อีกคนนึงอยู่อเมริกา คบ2คนเลยดีกว่า ก็เลยคบ2คน แล้วเมื่อเวลาผ่านไป อันนี้พูดจริงๆนะ โดยพื้นฐานแล้วถ้าจะให้ชมตัวเอง คือเราเป็นคนดีไง เพราะเราเป็นคนดี เราทนโกหกไม่ได้อย่างน้อยก็รู้ตัว แต่มันลงกระทะไปแล้วอะทำไงดีวะ แล้วมันเดินหน้าไปแล้ว จังหวะที่เดินหน้าไป ความนรกก็คือ รักทั้งคู่ รักมาก และรู้สึกว่าทนต่อไปไม่ได้แล้ว คนเราจะรักทั้งสองคนในเวลาเดียวกันได้ ณ ตอนนี้เราก็ยังสามารถมีแฟนใหม่ได้เรื่อยๆ ถ้าเราไม่รู้จักพอ ณ ตอนนั้นเลือกไม่ได้ คิดแต่ว่าต้องสารภาพบาปแล้ว และต้องเลือกเพียงหนึ่งคนเท่านั้นพอถึงวันที่ไปสารภาพ ปรากฏว่าเขาไม่เอาเราทั้งคู่ ทำให้เราไม่เลือกใครเลย วันนั้นเหมือนโลกแตกจริงๆ จำได้ว่าลงไปนอนร้องไห้แล้วดิ้นอยู่กับพื้น ณ วันนี้เขาก็ไปมีคู่กันหมดแล้ว ณ วันนั้นรู้สึกผิดจนเราบอกคนคนหนึ่งว่าเราจะขอรอเขาจนกว่าเขาจะให้อภัย และเรารอจริงๆ รอแบบไม่มีใครเลยเกือบ10ปี รอจนลืมว่ารอ คนที่ทำให้หยุดได้ก็คือนิโคเทริโอ เขาไม่ได้เข้ามาเป็นมือที่3นะแต่มีช่วงหนึ่งที่เราสนิทกันมาก แล้วบังเอิญว่าเขาก็รู้จักกับคนเหล่านี้ด้วย เราก็เลยคุยกันว่าทำไมเธอถึงไม่มีแฟนวะ เป็นไปได้ยังไง ก็บอกไปว่ารอคนคนหนึ่งอยู่ เขาถามว่าใคร พอบอกชื่อไป ปรากฏว่าเขารู้จัก มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่ในใจเรา พอเจอนิโค มันเหมือนเจอนักจิตบำบัด เจอประโยคที่เขาดึงสลักออกจากใจเราได้ วันนั้นเราก็เริ่มต้นว่าจะมีแฟน